สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายกับ Winnie Story ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สบายดีบ่าวแก้ว สบายดี เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เปิดหา สร้างรายได้ก่อน เปิดตรงไหนอะ สร้างรายได้ เอ้าทำไมมันหาไม่เจอ อ๋อ ขอบใจนะบ่าวแก้วเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวรอสักครู่นะ เอ้า สบายดีบ่าวแก้ว
อีหยัง อีหยังเขาว่าก้มแต่หน้าอยู่บ่อ่านคอมเมนต์
สบายดี เดี๋ยว หาที่ไปเปิดสร้างรายได้อยู่หายังไม่เจอ
หาอะไร
หาที่ไปเปิดสร้างรายได้น่ะ
อ๋อเข้าโทรหาโทรมาโทรมาก็เข้าไป
เออมันอีกคนละเครื่องไงเอาเครื่องนี้มาเปลี่ยนชื่อใหม่
เออผมก้มหน้าอยู่อย่างเดียว
เออ
เว้น คือบ่ตึงลิงก์ไว้จึงบ่ได้วางเลยเทื่อตึงลิงก์ไว้ไหม
เออ เดี๋ยวก่อนนะ
โดดเวที
<coughs>
โดดเวทีไปแล้วก็เข้าไปซ่องของยาย แล้วก็ตึงครึ่งลิงก์ไว้
อันนี้ถูกไหมนี่โอ้ยหาเดี๋ยว
ตึงเวทีอันนั้นมันตึงข้อความอันนั้นนะ ตึงลิงก์ไว้โดดเวที ก็ยายบ่ฮู้เฮ็ดบ่เป็นละบ่เฮ็ดละยายมันสิตกเวที
เป็นเดี๋ยวก่อน
จะขึ้นจากชั่วโมงนี่
ขึ้น2 ชั่วโมง
อ๋อ แกจะอยู่เป็นเพื่อนยายประมาณชั่วโมงกว่าแล้วจะขึ้นไลฟ์สด
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วประมาณกว่านิดหนึ่ง ไลฟ์สด
จ้าจ้า
เออโอแก้วก็มีไลฟ์สดวันนี้ ยายต้องถึง8-9 โมงเนาะ
จ้า
จะไลฟ์สดบัวแก้ว
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปล่าแก้วไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ ทั้งกลุ่ม ทั้งกลุ่มคือเงียบแท้ยาย
โมโหคือกัน อ่า
เงียบเลย สงสัยจะล่มละลาย
แม่ปังแม่ปังก็ขึ้นแม่ปังก็ขึ้น
อ๋อบอกแก้วเข้าไปหาอยู่แม่ปังก็เข้าไปหาอยู่
อืม
คือว่าเงียบสงัดอยู่ปันซาปัน คือสิล่มละลายให้กลุ่มเขานี่ <laughs> คือสิบ่ประสานต่อคือเงียบเลย
บอกแม่ปังนะแม่ปังบอกเขาตามหายายเป็นชั่วโมงไม่ต้องตามลิงก์ไปไม่ต้องไปหาไอ้นั่นน่ะ
โอ้ยเขาบ่เป็นดอก ทำ YouTube เป็นปีแล้วเฮ็ดหยังก็บ่เป็น <laughs> เขาบ่สนใจไลฟ์สดก็มีแต่ฮดพักบ่ว่าบ่ว่า ตอบคอมเมนต์ของมันว่าซะแขกเขาก็หนีหมด
โอ้ยสงสัยต้องลงจากเครื่องนี้แล้วบ่าวแก้วมันหายนี่ไม่เจอเลยเนี่ย สร้างรายได้หาไม่เจอเลย
ยายใช้กี่เครื่องเนี่ย
สอง ยายลงก่อนเนาะบ่าวแก้วเนาะลงก่อนเนาะบ่าวแก้วลงก่อน
ใช้หยัง
เพราะว่าค่อยหาโฆษณาไม่เจอหาที่นี่มันไม่เจอ
แล้วยายสิขึ้นใหม่บ่
จะขึ้นใหม่เออ
อ่าแล้วโอเค
โอเคไหม โอเคไหม
อ่าโอเคโอเคโอเค
ให้เจ้าลงเองก่อน